ต้นประยงค์กับความเป็นมงคล ต้นประยงนั้นนะคะเขาจะมีความหมายเชิงมงคลที่ลึกซึ้งในวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะนะคะในด้านของชื่อเสียง ความเจริญรุ่งเรือง และความมีเสน่ห์ ความเป็นมงคลของต้นประยงนะคะ ชื่อประยงคำว่าประสื่อถึงความสูงส่ง ความดีงาม ส่วนยง มีเสียงคล้ายกับคำว่ายง ซึ่งหมายถึงความมั่นคง แข็งแรง ดังนั้นนะคะก็รวมความหมายแล้ว หมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง มั่นคง และเกียรติยศ กลิ่นหอมของดอก ดอกประยงจะมีกลิ่นหอมแรง โดยเฉพาะนะคะในช่วงเวลากลางคืน เชื่อกันว่านะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของการดึงดูดโชคลาภและเสริมเสน่ห์ให้ผู้ปลูกมีคนเมตตารักใคร่ ความเจริญเติบโตดี ต้นประยงนะคะเป็นไม้ที่เจริญเติบโตง่าย ดูแลง่าย สื่อถึงความก้าวหน้าไม่ติดขัดของคนในบ้าน เสริมเรื่องชื่อเสียงและการงาน เหมาะสำหรับปลูกเสริมดวงในด้านหน้าที่การงาน ความก้าวหน้าและความสำเร็จ โดยเฉพาะนะคะผู้ที่ทำงานด้านการค้า หรือการประสานงานกับผู้คนค่ะ ตามความเชื่อนะคะก็ควรปลูกต้นประยงนะคะ ไว้ทางทิศตะวันออกของตัวบ้าน เพื่อรับพลังงานดีจากแสงอาทิตย์ยามเช้า การปลูกในวันพุธกลางวันนะคะ ก็จะเสริมมงคลมากยิ่งขึ้น ตามความเชื่อโบราณค่ะ ลักษณะของต้นประยงนะคะลำต้น เปลือกต้นเรียบสีเทา แต่กิ่งก้านตั้งแต่โคนต้นทำให้ทรงพุ่มทึบค่อนข้างกลม ใบของเขาก็จะเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับรูปรี หรือรูปไข่ ปลายใบแหลมขอบใบเรียบ ดอกของเขาก็จะเป็นดอกเล็กสีเหลือง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งหรือซอกใบค่ะ ต้นประยงนะคะก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย ทนต่อสภาพอากาศแห้งแล้งได้ดี และนิยมปลูกนะคะในบริเวณบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ